Action
Axel มาเป็นนักแข่งรถได้ยังไง
Axel มาตินหนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส นักแข่งรถวิบากรุ่นเยาวชน กับคอนเทนต์การแชร์ประสบการณ์ การเข้าสู่วงการนักบิดรถวิบากตั้งแต่อายุยังน้อย ในวิดีโอ เขาเล่าถึงการตามหาความฝันของตัวเอง ทั้งวิธีการหา connection และวิธีการตามหาครูผู้สอน รวมไปถึงที่ที่เขาจะสามารถหารถจริงๆในการขับขี่ การเริ่มต้นเส้นทางในอาชีพนี้ อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวเกินไปสำหรับใครหลายๆ คนแต่ไม่ใช่กับ Axel
แล้วก็จาก สี่ ปีหลังจากนั้น ผมก็เก่งแล้ว ผมก็มีพื้นฐานของ Amateur หรือว่า Pro อะไรแบบนั้นของเรื่อง Enduro กับ Motocross
สี่ ปีจากการที่เขาใช้ประสบการณ์กับสิ่งที่เขารักนำไปสู่การเพิ่มพูนความรู้ในสิ่งที่เขาชื่นชอบ อีกทั้งในวิดีโอนี้ที่เขาทำคอนเทนต์นั้น เขายังสามารถอธิบายความรู้ได้อย่างชัดเจน ถึงความแตกต่างของการแข่งรถในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแข่งในป่า หรือว่ามอเตอร์ครอสในสนามแข่ง
รถที่ขับทุกวันนี้ใช้รถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
รุ่นของยี่ห้อรถผมก็เป็น Yamaha วาย แซด สอง ห้า ศูนย์ เอฟ เป็นรถ สี่ จังหวะครับ
เด็กหนุ่มลูกครึ่งอายุแค่ สิบเจ็ด กับความรู้เรื่องรถที่เขาจะต้องใช้ขับขี่ในการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบาก สิ่งนี้คงบอกให้เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ไม่ว่าอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถไล่ตามความฝันของคุณได้
อาจารย์ซื้อให้เหรอคันเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็ผมก็จ่ายอาจารย์
อ๋อ